เหมือนว่าอาร์ตจะไม่พอใจว่าเราเนี่ยเอาเรื่องไปพูดเรื่องของเขาไม่ใช่เอาเรื่องเขามาพูดนะพูดเรื่องของเขาคือเรื่องสัญญานี่แหละ ว่าหมดสัญญากับช่องหรือยังที่ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบคือตรงนั้นคนเยอะมากนะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเจาะมาที่คือตอนแรกที่ฟังอ่ะ
อืม อืม
ผมก็มีความรู้สึกว่า มันหมายถึงเราหรือเปล่าผมก็คิดอยู่ว่าหมายถึงเพราะว่าไอ้เหมือนว่ารายละเอียดที่อาร์ตให้มามันก็เดาได้ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ผมก็คิดว่าสิ่งที่อาร์ตพูดเนี่ย
อืม
ถ้าผมจะรู้เรื่องผมรู้เรื่องอยู่เรื่องเดียว
อืม
ก็คือที่อาร์ตบอกว่าเราอะพูดเรื่องของเขาคือณตอนนั้นนะผมก็ยอมรับว่าผมมาพูดเรื่องของเขา
อืม
ตอนที่เขามีประเด็นที่ว่าออกจากช่อง3 เราก็คุยเรื่องการที่อาร์ตออกจากช่อง3 มันทุกคนก็รู้อะ
อ๋อ อ่า เออ
แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนคุยคนเดียวคือมีคนมาเล่าพอมีคนมาเล่าแล้วตอนวันนั้นก็คือมีนักแสดงอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วก็ไม่มีคนมาเล่าว่าอาร์ตออกไปแล้วเราก็เอาอาร์ตออกไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่ผู้จัดการคนเดียวกัน
อืม อืม
เราก็เลยเอาอาร์ตออกไปแล้วแล้วก็คุยตรงนั้นนะครับแต่คราวนี้
อืม
อาร์ตเนี่ยจะรู้จากใครว่าเราพูดว่าอะไรเนี่ยผมไม่รู้ส่วนในเรื่องอื่นๆที่อาร์ตพูดมาผมไม่รู้เรื่องเลย
อืม เออที่จริง
ผม
ได้
ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะตกลงใช่หรือไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าดูจากรายละเอียด
เออ
มันก็ คือผมไม่รู้เรื่อง
จริงๆปกติคือสนิทกันไหมคะพี่ก้อง
คือเรามาด้วยกันคือเรามาจากการประกวดด้วยกันคือประกวดตอนนั้นน่ะช่อง3หานักแสดงปี
อืม
2008 ถึงวันนี้ก็15
อ่า
ปีแล้วครับเรามาแบบคือมันไม่ได้เป็นการประกวดอย่างเดียว
เออ อืม
มันปีนั้นมันประกวดไม่เสร็จ
อืม
ช่อง3ก็เอานักแสดงทุกคนเลยมาเข้าคลาสเข้าแล้วก็มาเรียนการแสดงมาอยู่ด้วยกันคือ20คนเนี้ยแล้วสุดท้ายก็คัดเลือกออกมาจนเหลือพวกเราอยู่ไม่กี่คนเนี่ย
เออ เออ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในรุ่นเดียวกันนะก็เหลืออยู่แค่3คนมันก็มีกันอยู่เท่านี้ครับ
เออ แต่ว่าไม่ได้ยังไม่มีโอกาสยกหูโทรหาเคลียร์กัน
คือผมก็สงสัยว่า <laughs> เอาจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยการที่ว่าถ้าเกิดว่าจะผิดใจอะไรนะครับ
เออ อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะหมายถึงผมหรือยังก็ไม่รู้นะเพราะว่าอาร์ตก็ไม่บอกถ้ามีปัญหาอะไรอาร์ตสามารถโทรหาได้เลยถ้าแบบว่ามีสงสัยคือเราเพื่อนกันน่ะ
อืม เออ
ก็โทรหาได้ถามได้แล้วก็ไม่ต้องรอมาถึงวันนี้เอาตั้งแต่วันนั้นเลย
อืม เออ
ไม่งั้นถามว่าคือหลังจากที่เราคุยเรื่องนั้นเสร็จแล้วเราได้คุยกับอาร์ตอีกไหมครับ
ไม่ได้คุยครับอันนี้ผมยอมรับเลยว่าไม่คุยเนื่องจากว่าผมว่าเป็น10นะ10ปี
กี่ปีแล้วอะครับผม
อืม
ที่หมดสัญญาไปไม่ได้คุยเลยคือณตอนนั้นน่ะ จำได้คือมันนานมาก
อืม
<laughs> มันนานมากแต่ผมมาจำได้ว่า มีเหมือนกับว่า เหมือนว่าอาร์ตจะไม่พอใจว่าเราเนี่ยเอาเรื่องไปพูดเรื่องของเขาไม่ใช่เอาเรื่องเขามาพูดนะพูดเรื่องของเขาคือเรื่องสัญญานี่แหละ ว่าหมดสัญญากับช่องหรือยังที่ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบคือตรงนั้นคนเยอะมากนะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเจาะมาที่ผมด้วยนะ
อืม อืม เออ มันจะกลายเป็นประเด็นว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าเอาชื่อเขาไปพูดในวงอะไรอย่างนี้ป่ะ
ผมคืออย่างนี้ อาจจะคืออย่างนี้ครับผมว่านะ มันมีบุคคลที่3
อ่า
ซึ่งอย่างตัวเขาเองเขาก็พูดถึงว่ามันมีบุคคลที่3ก็นั่นแหละบางทีอ่ะมันจะต้องเผื่อใจคิดไว้บ้างว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของเราสองคน
อืม
เราก็ควรจะคุยกันสองคน
อืม
อย่าผ่านบุคคลที่3หรือว่าถ้าเกิดว่าฟังบุคคลที่3มาพูดถึงผมหรือผมฟังอีกคนนี้แล้วพูดถึงอาร์ตเรื่องมันเปลี่ยนได้หมดเลย
อืม
เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันไม่มีใครผิดทั้งเขาทั้งเรา
อืม
ถ้าเกิดมันจะเกิดก่อนเข้าใจผิดเพราะบุคคลที่3เฮ้ยยกหูโทรหาเลย
เออ
พี่หมอขออนุญาตถามในณเวลานั้นเราพูดถึงพี่อาร์ตในเจตนาแบบไหน
ณเวลาตอนนั้นก็คือมีการถามกันนี่แหละว่าอ้าวแล้วหมดสัญญาแล้วเหรอที่ไปเล่นละคร
ณ เวลาตอนนั้น แต่เราไม่มีการพูดว่าเอาเป็นใส่ร้ายหรือในมุมอย่าง
อืม
มันจะเอาผมจะใส่ร้ายอะไร
นั้นใช่ไหม
<laughs> มันจะใส่ร้ายอะไรอ่ะ
เออ
จะใส่ว่าอะไรอ่ะในเมื่อมันคือข้อเท็จจริงว่า สัญญาคือเอาคือตอนนั้นน่ะผมก็จะหมดสัญญา <laughs> เพราะว่าผมก็จะหมดสัญญาผมก็มีการถามว่าอ้าวแล้วมันยังไงอ่ะแล้วมันไปเล่นได้เหรอต้องรอหมดสัญญาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะหมดคือด้วยความที่มันมาพร้อมกันสัญญามันก็จะหมดพร้อมๆกันแต่ว่าตอนนั้นน่ะผมก็ต่อสัญญากับช่องไม่ได้ออก
อ๋อ อืม ค่ะ เออ
แสดงว่าพี่ก้อง
มา
อืม
ไม่คิดว่าเขาจะเคือง หรือว่ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นว่าเขา
ณตอนนั้นนะครับผมมีความรู้สึกเพราะมีคนมาบอกเหมือนกันว่ามันมีน้องอีกคนนึงเนี่ยมันไปพูดแต่ว่าไปพูดแบบว่ามันไปพูดแบบไม่แบบนี้ผมก็อ้าวเฮ้ยกูไม่ได้พูดแบบนั้นนี่
อืม
ก็คือเป็นดาราเป็นบุคคลที่สาม
ช่างเขาครับอย่าไปยุ่งกับเขามันพาดพิงกันเยอะคือเรื่องมันผ่านไป10
อืม
กว่าปีแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะ
เอออ่ะแล้วพี่ก้องมีความงงไหมว่าเอ้ยทำไมจุดมันถึงผุดขึ้นมาอีกในผ่านมา10 ปีแล้วอะไรเงี้ย
พี่งงไหมล่ะ
เออ อะโกรธไหมเนี่ยพี่ก้องหรือว่ายังไงหรือ
คือผมมันนะถามว่าโกรธไหมเอาจริงๆเลยอ่ะ อาร์ตกับ ผมเฮ้ยจริงๆเราทั้งสองคนน่ะอาจจะเป็นเหยื่อด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะอาร์ต
อืม
คือถ้าอาร์ตรู้ว่า คนเนี้ย
คนที่สาม
แล้วหรือว่าผมอ่ะโดนอะไรมาบ้างจากคนเนี้ย
อืม
อาร์ตอาจจะเห็นใจเราบ้างก็ได้นะอาร์ต
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าเขา
คือเราไม่คุยกันเท่านั้นแหละก็ถามว่าโกรธไหม ไม่คือไม่ได้โกรธที่ออกมาพูดอะไรเพราะว่าเฮ้ยในเมื่อมันผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะผมจะโกรธทำไมแต่ว่าถ้าถามว่าเดือดร้อนไหมอ่ะเดือดร้อนไหมล่ะ
อืม เออ
มันก็มีใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็เข้าใจได้ว่า เฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาเข้าใจว่าเราทำอย่างนั้นจริงซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
ถ้ามีโอกาส
<laughs> มันเป็นไปไม่ได้
ถ้ามีโอกาสเจอบังเอิญเจอกันเงี้ยจะเคลียร์ไหมพี่ก้อง
อ่ะแล้วพี่ก้องตัวบุคคล
เฮ้ยต้องถามว่าเขาเคลียร์กับผมไหมแล้วว่าผมไม่มีอะไรอ่ะ
เออเออ เออเออ
คืออย่างที่อาร์ตบอกว่าผมอะไรอ่ะ ผมอาจแทงข้างหลังใช่ไหมหรือว่าปาดงาน
เออ
ผมเนี่ยจะปาดใครได้
หรือเป็นความเข้าใจผิดกันเพราะว่าพี่ก้องก็ยังทำยังต่อสัญญาแต่ว่าตัวเขาเอง
<laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่าผม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับกับช่อง3นี่ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวก็คือประเด็นกับช่อง3เนี่ยทุกคือช่อง3ไม่มีไม่ต่อสัญญาใครอยู่แล้ว คือพอถึงเวลาคือด้วยความที่พวกเราก็ลูกหม้ออ่ะนั่นก็คือมากับช่องอ่ะแล้วช่องก็แบบ ช่องดูแลนักแสดงทุกคนดีมากนะจริงๆ
แสดงว่าพี่ก้องไม่ได้ติดใจพี่อาร์ตแต่ติดใจบุคคลที่สามที่เอาไปพูดต่อ
คือตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วอ่ะ
อืม
ผมไม่ได้ออกมาพูดอะไรผมมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยู่แล้วอ่ะเราก็ไม่ได้พูดถึงเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คิดว่าก็ปล่อยให้มันเงียบไปเถอะ
อืม
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่ง คือวงการอ่ะจะบอกว่ากว้างก็กว้างจะบอกว่าแคบก็แคบถ้าวันหนึ่งมันไม่เจอกันได้คุยกันน่ะมันก็คงจะคุยกันได้เพราะว่า คือ เราเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมานะครับอยู่กันมาตั้งเป็นเดือนน่ะ
อ่า อ่า
แล้วในอย่างที่บอกว่าที่อยู่กันถึงทุกวันนี้ในรุ่นนั้นน่ะก็เหลือกันแค่3คนก็มีกันอยู่แค่เนี้ย
เออก็ให้จบดีกว่าเนาะ
ก็จบเถอะจบคืออย่าคิดมาก
เออ
จริงๆ
แล้วพอวันนี้เราได้พูดเราสบายใจไหมหลังจากคนที่คาดเดาเป็นเรา
เขาอาจจะมีการ
เม้นด้านลบเยอะ
เข้าใจผิดหรือว่าอะไรเกิด
ก็ ความเข้าใจผิดนั่นแหละมันคือความเข้าใจผิดถ้าจะบอกว่าสบายใจไหม คือผมไม่รู้เรื่องจริงๆไอ้สิ่งที่เขาบอกมาแล้วในหลายๆอย่างนะที่อาร์ตบอกมาเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเขาไม่เห็นจำเป็นจะต้องรู้เรื่องเลยไหม
อืม
อย่างเรื่องติดต่องานเนี่ยใครติดต่อมาแล้วเราต้องรู้ไหมว่าเขาติดต่อใครมาก่อนน่ะ
อืม
เราต้องรู้ไหมอ่ะเราก็
อืม
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ คราวนี้ฝั่งนั้นน่ะเขาได้ยินอะไรมาบ้างผมก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปโกรธเขาก็ไม่ถูกก็ถือซะว่ามันก็เป็นกรรมที่เราสองคนต้องมาเจอ
อโหสิกรรม โอเคได้
ถ้าเจอกันก็ยังคุยกันได้
ก็เพื่อนกันน่ะมันก็เพื่อนกันผมว่านะถ้ามันจะเคืองใจกันก็อาจจะงอนๆกันนิดนึงแต่สุดท้ายมันก็คือเพื่อนกันน่ะ
เออ อ่ะ อ่าโอ
จะมีการยกหูเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
ผ่านไปแล้ว
โอ้มันผ่านไป10 กว่าปีแล้วอะถ้าจะยกทำไมไม่ยกในตอนนั้นน่ะ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ก้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ